สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดวงของคุณเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความรักสุขภาพนะคะ เราจะเริ่มมาจากความเอ่อการงานก่อนละกันนะคะ การงานนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บอกเลยว่างานของคุณนะคะดีมากๆนะคะ งานรัดงานเยอะนะคะ รัดตัวนะคะ แล้วแบบเยอะจนไม่มีเวลานะคะ รายได้ก็เยอะเช่นกันนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะ การเงินให้ดี รัดเข็มขัดนะคะ ภาระเยอะมากนะคะ อาจจะช็อตในเรื่องของการเงินได้ทั้งที่หาเงินได้เยอะนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องเหน็บชาปวดตัวนะคะ เป็นตะคริวนะคะ อาจจะปวดขานะคะ ปวดแขน เมื่อยล้านะคะ เนื่องจากการพักผ่อนน้อย หรือการเดิน การนั่งเป็นระยะเวลานานๆ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานเยอะเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ย เราบอกเลยว่าเหนื่อยเนาะ ไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอันนอน คิดถึงใครอยู่คะ คิดถึงใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ห้ามคิดถึงคนที่มีเจ้าของนะ ไม่งั้นเนี่ย มันจะนำพาความเหนื่อยใจมาให้คุณนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่คุณหลงไหลง่าย คุณจะรู้สึกตกหลุมรักนะคะ หรือมีใครนะคะ ที่คุณรู้สึกถูกตาถูกใจมากๆ แล้วคุณรู้ว่าเขามีคู่แข่งเยอะ คุณก็อยากจะสู้อยากจะลุย หรือตรงกันข้ามกันนะคะ ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูน่าหลงไหล บางคนเนี่ยอาจจะมีสายมูเล่นของอะไรประมาณนี้ เช่นแบบ เอ่อสีผึ้งอ่าสีผึ้ง น้ำมนต์ น้ำหอม ปลุกเสกอะไรก็ตามอ่ะ ช่วงนี้คุณจะอยู่ในช่วงนั้น แต่อย่า อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นสายดำนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามาลุ่มหลงคุณมากเกินไป มันจะนำพาปัญหามาให้คุณ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รักกันมากนะคะ รักปานจะกลืนกิน งอหัวไม่ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่แบบรู้สึกว่าเขาจะตามทุก เอ่อ ติดคุณตลอดตามติดชนิดที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ เหมือนเขาแบบว่าหลงไหลคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหวานแหละ แต่ถ้าคุณรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดนะ ก็อย่าไปชวนเขาทะเลาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากจริงๆ แล้วก็เรื่องของเคล็ดลับนะคะ ให้คุณนะคะพกเบี้ยแก้นะคะ เพราะอะไร เพราะบางทีอาจจะมีคนเล่นของทำของใส่หรือคุณอาจจะไปไหนอะค่ะ มันอาจจะมีลมเพลมพัดได้นะคะ ลอง ลองพกเบี้ยแก้ดูนะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ชีวิตที่แย่ๆเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นการแก้เป็นการดักสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เลขนำโชคของคุณเป็นเลข สี่สิบ นะคะ หรือ สี่สิบ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคน